สวัสดีวันทำงานค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเตรียมรถนะคะ วันนี้เบนจะเอารถนะคะ ไปเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่ามีรถอีกคันแจ้งเตือนน้ำเกี่ยวกับ แจ้งเตือนนะคะ ว่าจะเติมน้ำมันกัน วันนี้ก็เลยจะเอารถนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 11 โมงกว่าๆแล้วนะคะ เบนก็จะเก็บรถนะคะ เก็บ ของพวกไม้เสียบ เอ้ย ไม่ใช่ไม้เสียบข้าง <laughs> เป็นพวกเหล็กเสียบข้างนะคะ แล้วก็พวกไม้นะคะ เก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปร่วงใส่รถคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราวิ่งออกถนนใหญ่วันนี้ ก็เตรียมรถเตรียมอะไรให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้พร้อมลุยออกเดินทางไปเติมน้ำมันกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะครบ ไปเติมน้ำมันนะคะ วันนี้เพราะว่ามีอีกคันนึงเขาจะเติมน้ำมันน้ำมันจะหมดก่อนนะคะวันนี้ก็เลยต้องไปเติมน้ำมันแต่ว่าเบนซ์ยังเหลือน้ำมันอีกตั้ง200 ลิตรนะ ถังเบนซ์ยังเหลืออีกเยอะอยู่ แต่ว่าอีกคันนึงเขาจะเติมน้ำมันนะก็เลยต้อง ไปเติมน้ำมันพร้อมกันนะคะครบรอบ เวลาเติมถ้ามี1คันนะคะ แจ้งทั้งหมดจะมีอยู่6คัน ถ้าว่ามีคันไหนแจ้งว่าเติมน้ำมันเนี่ยก็จะเติมกันทั้งหมดเลย ทีเดียวนะคะ กำลังออกจากไซต์งานนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะคะ ตอนนี้ก็เซ็นใบผ่านออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
แต่ก่อนนะคะ เวลาเบนซ์มาเติมน้ำมันเนี่ย จะเป็นช่วงเวลา 4 โมงนะคะ 5 โมงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนรอบเวลาเป็นช่วง 11 โมงถึงเที่ยงครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็จะเอาเวลาที่แบบพักเที่ยงอย่างนี้นะคะ เอามาเติมน้ำมันจะได้ไม่ขัดต่อเวลาทำงานด้วยนะคะ วันนี้ดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามาถึงที่ปั๊มเนี่ยรถไม่ค่อยเยอะนะคะ คิวเติมน้ำมันก็ไม่เยอะด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรามาช่วงเย็นๆนี่ปั๊มนี้จะเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายมากๆ ทั้งจะเลี้ยวเข้าแล้วก็ออกจากปั๊มนะคะ รถก็คือเยอะมากๆนะคะทุกคน คือปั๊มเนี้ยคนก็ธรรมดาเนาะ คนส่วนมากเขาก็จะเข้าปั๊มปตท.กันซะส่วนมากเลยนะ จริงๆ ตอนนี้ก็มาถึงปั๊มแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจอดรถไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เอากุญแจไปขันนะคะ เพราะว่ากุญแจรถกับกุญแจฝาถังน้ำมันมันจะคนละอันกันนะคะ ก็นี่ <laughs> ดอกนี้ก็เป็นดอกที่ไปปั๊มมาจากเชียงรายนะคะ ปั๊มมาดอกละ800นะ เท่าที่จำได้นะ ก็ เต็มถังนะคะ อัดเต็มถังก็ คุณชายท่านก็เติมอยู่ข้างๆนะคะ อัดเต็มถังเหมือนกัน แต่แกน่าจะเติมน้อยกว่าเบนซ์น่ะ แต่เบนซ์จะใช้น้ำมันเยอะกว่าแกทุกรอบแหละ แกไม่ค่อยได้ฟรีแอร์นะคะ เบนซ์ก็ไม่ค่อยได้ฟรีนะ ก็ฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างก็มีบางครั้งนะคะ
ตอนนี้ก็เติมทางเสร็จเรียบร้อยนะ
ที่แบบร้อนจัดๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการฟรีแอร์บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
แล้วก็จะ
ก็เติมเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ปั๊ม
วันนี้ก็ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 185 ลิตรนะคะทุกคน
เขามาเติมกันหมดแล้วนะรู้สึกว่าเติมเป็น คันคิวท้ายเลย
ก็ 5,000 กว่าบาทนะคะ ก็ถามว่าเยอะไหมรอบที่แล้วอะเติมเยอะกว่านี้ เพราะว่ามัน
ขาแก
เบ้นจำไม่ได้เบ้นเติมไปวันไหนนะ
ตัดหัวมานะคะเนี่ยนำหน้าเลยนำหน้าเลยค่ะเนี่ย ฝุ่นจับไปหมดนะคะแป้น จะต้องได้ทาจระบีแป้น สงสัยแกลืมว่าแกตัดหางหรือไงฮะ คุณชายท่านลืมเหรอว่าท่านตัดหาง <laughs> ไม่ค่อยได้ตัดหางรถกันนะ ก็เลยแบบว่าจานนี่ ช่วงนี้ก็ เที่ยงแล้วนะ เที่ยงก็ รถแต่ละคันก็จะจอดข้างทางกันจอดกินข้าวอะไรอย่างนี้นะ ก็รอบนี้ก็เติมมันไป180กว่าลิตรนะ180กว่าลิตร มาวนยูเทิร์นกลับรถนะ ก็มาวนอยู่ตรงนี้ประจำแหละ เพราะว่า มันยูเทิร์นได้ สะดวกสบายหน่อยนะ ยูเทิร์นใต้สะพานสำหรับเบนชอบแบบยูเทิร์นแบบเนี้ย ดีกว่าไปยูเทิร์นเกาะกลาง โอ้โห ลมตัดเสียงอย่างดังเลย
หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เบนซ์ก็จะเดินทางกลับไปที่ไซต์งานเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงจะครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไป กินที่ไซต์งานนะคะ เพราะว่า ของเบนซ์นี่มันเวลาเข้าเวลาออกนะคะ มันต้องมีใบเซ็นเข้าเซ็นออกอย่างเงี้ยนะคะ โดยปกติถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ เวลาเข้าใน yard ก็ในไซต์ก็คือว่าต้องรอบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีใบเซ็นเข้าเซ็นออกนะคะ แต่ตอนนี้คือมีใบเซ็นเข้าเซ็นออกก็ จะต้องแบบเข้าไปใน
รถติด
yard เลย ต้องเข้าไปในไซต์เลย แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ วันนี้ก็จะให้ คุณชายเขาเอาจระบีนะคะ ไปทาแป้นก่อนนะ เพราะว่าจระบีซื้อมาเบนเก็บไว้ที่รถเบนนะ เก็บไว้ในกล่องเครื่องมือนะคะ เบนจะต้องเอาให้แกก่อน เพราะว่าวันนี้แกได้ถอดหัวไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ